สวัสดีครับ มาพบกับเซลล์ปิ๊งนะครับที่ OMODA and JAECOO สาขารังสิตนะครับ วันนี้นะครับเซลล์ปิ๊งนะครับจะพามาชมรถทดลองขับนะครับ เรียนเชิญลูกค้านะครับที่สนใจนะครับ อยากทดลองขับนะครับรถที่โชว์รูมโอมา OMODA and JAECOO สาขารังสิตนะครับ ก็จะมีในส่วนของรุ่น เจ หก ตัวขับ สี่ four wheel นะครับ เป็นตัวทดลองขับนะครับ แล้วก็จะมีตัว เจ เจ็ด นะครับ เป็นตัวทดลองขับนะครับ แล้วก็จะมีตัว เจ ห้า นะครับ ตัวรุ่นท็อปนะครับ เป็นสีเขียวนะครับรถทดลองขับนะครับ แล้วก็จะมีส่วนของ OMODA OMODA นะครับ OMODA ซี ห้า นะครับ รถทดลองขับครับ วันนี้นะครับเซลล์ปิงพามาชมในส่วนของรถทดลองขับนะครับ ที่มีไว้ให้บริการลูกค้านะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับฉะนั้นนะครับอยากทดลองขับนะครับ ก็ติดต่อเบอร์ที่ ศูนย์ เก้า แปด นะครับ ห้า สอง แปด สอง แปด เก้า สอง นะครับ เซลล์ปิงยินดีให้คำแนะนำและคำปรึกษานะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ว่าอยากจะได้รถรุ่นอะไร โปรโมชั่นยังไงบ้าง ตอนนี้เรามีรถเตรียมพร้อมในการทดลองขับทุกรุ่นทุกคันเลยครับ มีทั้งหมด สี่ รุ่นให้ลูกค้าเลือกนะครับ ตั้งแต่ราคาเริ่มต้นที่ ห้าแสนเก้าหมื่น จนถึงราคา หนึ่งล้านนะครับ แล้วแต่ลูกค้านะครับ ท่านใดสนใจนะครับ อยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมก็ ศูนย์ เก้า แปด นะครับ ห้า สอง แปด สอง แปด เก้า สอง นะครับ เซลล์ปิ๊งยินดีให้คำแนะนำและคำปรึกษานะครับ วันนี้ขออนุญาตพาชมนะครับ ในส่วนของรถทดลองขับนะครับ ที่โชว์รูมรังสิตนะครับ ใครมาไม่ถูกนะครับ ถ้ามาจากเส้น กรุงเทพ ก่อนถึงมอกรุงเทพครับ จะมีสะพานยูเทิร์นจะมีโชว์รูมโตโยต้าพอยูเทิร์นกลับมาจะเจอโชว์รูมอีซูซุแล้วก็ตรงมาเข้าเลนในนะครับ ให้สังเกต ขวามือจะเจอไทยวัสดุนะครับ ตรงข้ามไทยวัสดุจะเป็นโชว์รูมของ OMODA and JAECOO สาขารังสิตนะครับ ก่อนถึงโชว์รูมจะมีปั๊มบางจากให้ลูกค้าสังเกตให้ดีครับ แล้วก็ชิดซ้ายเข้าได้เลยนะครับ ส่วนถ้าเกิดลูกค้ามาจากเส้น นวนคร เส้นพระอินทร์ให้ลูกค้ายิงตรงมาอย่างเดียวนะครับ พอมาถึงหน้ามอกรุงเทพให้ชิดเข้าเลนในซ้ายมือเลยนะครับ ตรงเข้ามาผ่านสะพานยูเทิร์นกลับรถหน้ามอกรุงเทพ ตรงมาประมาณประมาณ แปดร้อยเก้าร้อย เมตรนะครับ จะเจอกับ โชว์รูมอีซูซุ เลยอีซูซุมาก็จะมีโชว์รูมของ OMODA and JAECOO นะครับ ข้างๆกับบางจาก ให้สังเกตตรงข้ามนะครับ จะมีไทยวัสดุ ถ้าเจอไทยวัสดุแล้วครับ จะเจอโชว์รูมตรงข้ามเลยนะครับ เข้ามาติดต่อทดลองขับได้นะครับ ที่ ศูนย์ เก้า แปด ห้า สอง แปด สอง แปด เก้า สอง นะครับ เซลล์ปิ๊งยินดีให้คำแนะนำและคำปรึกษานะครับ วันนี้นะครับเซลล์ปิ๊งพาชมในส่วนของรถทดลองขับนะครับ ที่สาขา OMODA and JAECOO สาขารังสิตนะครับ มีรถให้ทดลองขับนะครับ ครบทุกรุ่นเลยนะครับ ตั้งแต่ ซี ห้า เจ ห้า เจ เจ็ด เจ หก นะครับ มีให้ลูกค้านะครับ เลือกทดลองขับได้เลยนะครับ ว่าอยากได้สไตล์รถแบบไหน ทางเราก็มีรถทดลองขับให้นะครับ ให้ลูกค้าได้ได้ทดลองขับนะครับ ก็ ยินดีเลยนะครับ แต่ละรุ่นแต่ละตัวแต่ละโปรโมชั่นนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ จะโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ที่ OMODA and JAECOO สาขารังสิตครับ วันนี้เซลล์ปิ๊งนะครับ จะพาชมรถทดลองขับครับ ใครที่อยากสนใจอยากทดลองขับ สามารถลงคิวนัดหมายนะครับ กับเซลล์ปิ๊งได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ห้า สอง แปด สอง แปด เก้า สอง นะครับ เซลล์ปิ๊งยินดีให้คำแนะนำและคำปรึกษาเกี่ยวกับว่า วันนี้อยากทดลองขับ เจ หก นะครับ อยากทดลองขับ เจ เจ็ด อยากทดลองขับ เจ ห้า อยากทดลองขับ ซี ห้า นะครับ สามารถทักเข้ามาสอบถามเซลล์ปิ๊งได้เลยนะครับ เซลล์ปิ๊งยินดีให้คำแนะนำและคำปรึกษานะครับ ระหว่างตอนนี้เซลล์ปิ๊งขออนุญาตพาชมรถครับ เชิญท่านนี้ครับ รถคันนี้ครับจะเป็นรถทดลองขับทั้ง สี่ คันที่ทางสาขาโชว์รูม OMODA and JAECOO รังสิตนะครับ เรามีให้ทุกให้ลูกค้าได้ลองนะครับ ลองนั่งลองขับลองวิ่งดูได้เลยครับ แต่ละรุ่นนะครับ ก็จะมีเอกลักษณ์ของแต่ละตัวไม่เหมือนกันนะครับ อย่างถ้าเกิดลูกค้าชอบแบบว่า อ่าสไตล์น่ารักน่ารักก็จะเป็นตัวนี้ครับ ราคาพิเศษพิเศษ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ โปรโมชั่นนะครับ ในเดือนตุลานี้นะครับ แต่ถ้าเกิดโปรโมชั่นเราต่อก็คือเราจะต่อไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่า ทางมอเตอร์จะแจ้งนะครับว่าอัพราคาขึ้นนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวขายดีนะครับ ตัวราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท จะเป็นตัว Max เจ ห้า Max นะครับ จองภายในเดือนตุลานี้นะครับ แต่ว่าอาจจะมีโปรโมชั่นต่อเดี๋ยวเราจะแจ้งอีกทีนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวขายดี ต่อมาก็เป็นตัว ซี ห้า นะครับ ซี ห้า ตัวนี้ก็ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ตัวท็อปก็จะอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคาโปรโมชั่นเหมือนกันตัวนี้นะครับ เป็นในส่วนของ ซี ห้า นะครับ ซี ห้า ตัวนี้จุดเด่นของเขาคือวิ่งได้ ห้าร้อยห้า โล นะครับ วิ่งได้ไกลมากนะครับ ชาร์จไฟหนึ่งครั้ง วิ่งได้ถึง ห้าร้อยห้า โลนะครับ แล้วก็เป็นในส่วนของตัวนี้ เจ ห้า นะครับ เจ ห้า ตัวนี้วิ่งได้ สี่ร้อยหกสิบกิโลนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวขายดีนะครับ ราคา ห้าแสนเก้าหมื่น น่ารักน่ารักราคาพิเศษครับ ส่วนตัวนี้ครับ เป็นตัว เป็นตัวสุดในรุ่นครับ เจ เจ็ด วิ่งได้ หนึ่งพันสามร้อย โลนะครับ เป็นตัว plug-in นะครับ มีทั้งน้ำมัน มีทั้งไฮบริด มีทั้งไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดลูกค้าสนใจนะครับ อยากทดลองขับ อยากให้คำปรึกษาก็โทรมาได้เลยนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็น เจ หก นะครับ เจ หก ตัวนี้จะขายดีมากครับ มีตั้งแต่ราคา น่ารักน่ารัก เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท จนถึงราคา หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ลูกค้าสนใจอยากทดลองขับ อยากลองสมรรถนะ โฟร์ wheel รถไฟฟ้าเป็นยังไง ขับเคลื่อนเป็นยังไง นิ่มไหม นั่งดีไหม ลองทักเข้ามาครับ ศูนย์ เก้า แปด ห้า สอง แปด สอง แปด เก้า สอง นะครับ เซลล์ปิ๊ง เซลล์แปลง เซลล์แจง ยินดีให้คำแนะนำและคำปรึกษานะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เซลล์ปิ๊งก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ว่า ถ้าเกิดลูกค้าหรือเพื่อนๆท่านใดอยากทดลองขับนะครับ ก็โทรมาที่ ศูนย์ เก้า แปด ห้า สอง แปด สอง แปด เก้า สอง นะครับ OMODA and JAECOO สาขารังสิตยินดีให้คำแนะนำยินดีให้คำปรึกษาเพียงโทรเข้ามานะครับโปรดกดติดตามช่องเช็คอิน Channel ของเซลล์ปิ๊งด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามฝากเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ